ครั้นเวลาหัวค่ำพระมหาบุรุษทรงเจริญสมาธิภาวนาบรรลุญาณที่หนึ่งคือบุพเพนิวาสานุสติญาณสามารถระลึกชาติหนหลังของพระองค์เองได้ครั้นเวลาดึกสงัดก็บรรลุญานที่สองคือ ทิพจักขุยานสามารถยังเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสรพสัตครันเวลาใกล้รุง่งพระมหาบุรุษก็สามารถทำให้กิเลสทั้งหลายดับสิ้นไปจนได้บรรลุธรรมอันประเสริฐ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กิเลสเอ๋ยเจ้าสร้างเรามาเป็นเวลาช้านานแล้วบัดนี้เราได้พบและทำลายเจ้าหมดสิ้นแล้วเมื่อพระมหาบุรุษตรัสรู้ธรรมสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแล้วได้ประทับเสวยวิมุตติสุขที่ใต้ต้นพระสีมหาโพธิ์เป็นระยะเวลาเจ็ดวัน จากนั้นจึงเสด็จออกไปยืนกลางแจ้งทอดพระเนตรต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อระลึกคุณของพระศรีมหาโพธิ์โดยไม่กระพิพระเนตรและอยู่ในอริยบทนั้นเป็นเวลาเจ็ดวันต่อมา จึงเสด็จไปจงกรมที่กึ่งกลางระหว่างต้นพระศรีมหาโพธิ์กับบริเวณที่ยืนทอดพระเนตรเป็นเวลาเจ็ดวันเมื่อเสด็จจงกรมครบเจ็ดวันแล้วในสัปดาห์ที่4ได้เสด็จไปประทับนั่งคัสมาธิเนเรือนแก้วซึ่งเทวดาเนรมิตขึ้นถวายซึ่งพระองค์ได้ทรงพิจารณาอภิธรรมในเรือนแก้วนั้น ตลอดเวลาเจ็ดวัน